วันนี้เราสิพาทุกคนไปยามกลับเนาะวันนี้มันสิเป็นอะไรไปไปเบิ่งกันเลยไปเราสิพาทุกคนไปยามกลับเนาะยามกับเล็กมันสิได้หรือบ่ได้ไปเบิ่งกันเลยเฮ้ยเฮ้ยได้ทุกคนนี่เนาะนี่โอ้โหนี่เนาะนี่เนาะไปเบื้องล่างที่ซองมันจะได้หรือบ่ได้ไปอันนี้อันนี้ก็เป็นล่างแรกเนาะซึ่งน้องทรายเป็นผู้ใส่เนาะผู้นี้เนาะเป็นผู้ใส่เนาะล่างที่ซองเป็นอะไรไปไปเบิ่งกันเลยนี่เนาะบรรยากาศยามเช้าเนาะยามเช้าเย็นๆนี่เนาะมากับน้องสายสองคนเนาะไปซึ่งค่อยใส่ไว้อยู่นี่เนาะโอ้บ่ได้เนาะนี่เนาะมาใส่ไว้อยู่นี่เนาะบ่ได้เนาะอ่าเป็นอะไรวะโอ้บ่ได้เนาะอันนี้ก็คือรางที่สามเนาะเบิ่งกันเลยนี่เนาะมันสิเป็นอะไรสิได้หรือบ่ได้เนาะไปเบิ่งกันโอ้โหโหทุกคนซึ่งใดเนาะแต่แต่จอนเนาะทุกคนโอ้โหนี่โอ้นี่ค่อยใส่ไว้อยู่นี่เนาะแต่ได้แต่จอนแต่มันยังมากินวะน่าจะเป็นตัวนูใหญ่เนาะตัวนูใหญ่มากินโอ้โหซึ่งค่อยจะบ่เอาเนาะโอ้เสียดายเนาะทุกคนนี่นี่ได้แล้วแต่ตัวนูใหญ่มากินเนาะนี่โอ้โหซึ่งค่อยใส่ไว้อยู่นี่เนาะโอ้ก็ใส่ไว้อยู่นี่เนาะนี่ คอยใส่ล่างที่สี่คอยใส่ไว้อยู่นี่เนาะ แต่ว่าไม่เห็นกลับแล้ว อ๋อ มีลุ้นมีลุ้น คอยใส่ไว้อยู่นี่เนาะแต่ว่าไม่เห็นกลับ เอออ้าวได้แต่จอนอีก โอ้ โอ้โหได้แต่จอนแต่ตัวตัวนู้นใหญ่มากินอีกเนาะ เป็นอะไรวะทุกคน อันนี้คือรังที่สี่เนาะ นี่ ซึ่งตัวนี้มัน ตัวนู้นใหญ่ มันบอกกินหัวเนาะ มันกินแต่ ใส่มันเนาะ มันบอกกินหัวเนาะ ซึ่งร่างร่างที่สามเมื่อกี้ มันกินหมดเนาะมันกินหมดเลย โอ้เสียดายเสียดายเสียดาย อ๋อเนาะ นี่ โอ้ ซึ่งค่อยบ่เอาเนาะ เป็นอันนี้เราค่อยบ่เอาเลย นี่เนาะ ปลา เสียดายเสียดายแหงเสียดายแหงทิม ฮอดล่างที่ห้าเนาะมันสิได้หรือบ่ได้ไปไปเบิ่งกันเลย อ๋ออยู่นี่เนาะ สกอยใส่ไว้อยู่นี่เนาะปลา กินอีกแล้วทุกคน นี่เนาะ มันกินหัวตัวนี้เนาะ ตัวนี้คือตัวนูแดงเนาะนูแดง ปลา ถึกกินอีกแล้ว เบิ่งสองคนนั้น นี่ ต้องรู้จักช่วยเหลือกันเนาะมื้อนี้ ตอนนี้มาฮอดลัง ฮอดลังที่หกแล้วเนาะ มายามเบิ่งว่าเป็นอะไรเนาะ สังลังที่หกใครใส่อยู่ บนบนนั้นเนาะไป ไปเบิ่งเลย ซึ่งค่อยใส่ไว้อยู่นี่เนาะ กลับหายแล้วทุกคน ไปซอกเบิ้ง เอา คือว่าค่อยมัด นี่ค่อยใส่อยู่นี่เนาะ แล้วค่อยมัด คือว่าค่อยมัดใส่ตัวนี้เนาะ ซอกเบิ้ง ว้า
ไม่ธรรมดา
ซอกเบิ้งซอกซอกซอก
มักกลมมาแรงมักกลมมาแรง โยมมาแรงก็ทับนะลูก
เนาะ มันน่าจะลากลงมา มานี่เนาะ ซึ่งก็ใส่ไปบนนั้นเนาะ น่าจะลากมาทางนี้เนาะ
ตู้ก็ยี่อยู่กันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหทุกคน หลุดแล้วโอ้ตัวนูใหญ่นูใหญ่แท้ เบิ้งทุกคน โอ้ เลือดแต่คนมันเนาะ นี่เนาะ โอ้โห
ที่มัน
นี่เนาะ โอ้โห นี่เนาะคน โคตรเสียดายเลย นี่ ปลาทุกคน บ่เหลือเลย
ดักตาเลย
โอ้เลือดแต่ห้างเนาะทุกคน โอ้โห
ที่กันนิดเลย
เสียดายเนาะทุกคนเนาะ ไป
น้ำหนัก
ไปเบื้องล่างต่อไป
หนักกัดตาเลย
ซึ่งค่อยใส่ไว้ไว้บนนั้นเนาะมันลากมา ฮอตนี่เนาะ แต่ว่ามันลุดโอ้โหเสียดายเสียดาย ไป รุ่นล่างต่อไป มาเบื้องล่างที่หกเนาะ นี่เนาะ อ้าว ตัวนูน้อยเนาะ โอ้โห นี่ค่อยใส่ไว้อยู่นี่เนาะ นี่ โอ้โห นี่ กับของน้องชายก็ได้เนาะ นี่ทุกคน โอ้โห โคตรใหญ่เลย นี่น้องชายใส่ไว้ที่บนนี้เนาะ นี่ โอ้โห มาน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 น้องชาย มา ประจำกับเฮาเนาะ ซึ่งเป็นรังที่แปด โอ้โหทุกคน มันเงียบเลยมัน มันบลั่นทุกคน เบิ้ง นี่ โอ้โคตรเสียดายเลย นี่ ซึ่งค่อยเอาดินดินถม มัน ปิดเม็ดแล้วนะเมื่อคืนนะ เนาะ ตัวนี้ค่อยกระทมเลยเนาะ ตอนนี้มาเบิ้ง นี่ โอ้โห เสียดายเสียดาย โอ้โห เจอเห็ดทุกคน โอ้ โคตรใหญ่เลยทุกคน เบิ้ง โอ้โห นี่ ฮูทุกคน ฮู โอ้ นี่ เจอเห็ดดี ซ้ำหนาเลย โอ้ สกินได้นะทุกคน เห็ดตัวนี้กินได้เด้อ กินได้ทุกคน โอ้ เฮ้ย เห็ดขันหมก็ได้ทุกคน <laughs> เฮ้ย ไปอยู่นี่เนาะ โอ้โห ค่อยใส่ไว้อยู่นี่เนาะทุกคน นี่ค่อยใส่ไว้อยู่นี่ เบิ้งนี่โอ้ตมด กินเม็ดโอ้โห นี่ ได้แล้วทุกคน โอ้โห มาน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  มาน อันนี้คือรังที่แปดเนาะทุกคนเออบ่แม่นรังที่เก่าเนาะ นี่ โอ้โหมานอยู่มานอยู่ นี่ นี่ ไป ค่อยใส่อยู่นี่บ่ได้เนาะทุกคน โอ้ รังนี้บ่ได้อีกแล้วทุกคน นี่ โอ้โห ซึ่งมันน่าจะได้นะรังนี้นะ คนนะ อ่าค่อยใส่ไว้อยู่นี่เนาะ ซึ่งค่อยใส่ไว้อยู่นี่ นี่กลับมันอยู่นี่โอ้โหโอ้ได้แล้วทุกคน ได้อีกแล้ว โอ้โห มาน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 ี่มาน มานดี โอ้ ตัวบักใหญ่ๆเนาะน้องสายสองคนกำลังเอาหน่อไม้เนาะ นี่ น้องสายกำลังเอาหน่อไม้เนาะ นี่น้องสายกำลังเอาหน่อไม้เนาะทุกคน โอ้ นี่เนาะ หน่อไม้ที่น้องสายกำลังเอาเนาะ นี่ นี่ โอ้โห โคตรหลายเนาะทุกคน นี่เนาะทุกทุกคน หน่อไม้ โอ้
แสดงเลยเฮ
นี่เนาะ โอ้โห นี่
พูดด้วยกับเก
นี่ ล้างต่อไป เป็นอะไร ไปเบิ่งกันเลย อ๋อ โอ้ทุกคน มันหลุดอีกแล้วทุกคน โอ้โห นี่ ก็ใส่ไว้อยู่นี่เนาะนี่ มันเหลือแต่หางทุกคน เหลือแต่หางทุกคน นี่ นี่ก็ใส่ไว้บนนี้เนาะทุกคน โอ้เสียดายเสียดาย อ้าว ล้างนี่ทุกคน นี่ โอ้โห มันกินอีกแล้วแต่ได้ตัวน้อยเนาะทุกคน นี่ ได้ตัวน้อย มันกินอีกแล้วทุกคน
รอกสัตว์ อะไรคืออีสอ
นี่ ทุกคนเนาะ โอ้ทุกคนได้อีกแล้วทุกคน เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยนี่ทุกคน นี่ อ้าว มาจังได้ไอ้หนู นี่ เนาะ ซึ่งค่อยใส่ไว้อยู่หูเนาะนี่ก็คือหูของมันเนาะ นี่ นี่เนาะทุกคน ก็ใส่ไว้อยู่นี่เนาะ นี่ เป็นจังได้เป็นจังได้ นี่ โอ้ โหโห โหโห นี่ อ้าว
ผมอยากจะเป็น ความเสี่ยวของคุณได้
มาเบื้องหลังสุดท้ายทุกเนาะทุกคน หลังสุดท้ายจะเป็นอะไรมา มาเบิ่งกันเลย ลุ้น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  อ้าวทุกคนได้อีก นี่ นี่นี่ก็คือหลังสุดท้ายเนาะ ซึ่งค่อยใส่ไปอยู่นี่เนาะทุกคนนี่ นี่ มันได้อีกแล้วทุกคน อืม นี่โอ้โห มานมานมานมือนี่มาน นี่เนาะหลังจากที่เราไปจามกลับได้มา กับประมาณสิบปลายตัวนี้เนาะ แต่ตัวนูน้อยได้แต่นูน้อยเนาะบ่ได้ตัวนูใหญ่เนาะ นี่ ก็ได้ประมาณนี้เนาะทุกคน
หมอกไปไปสองล่าง
อืมสิบปลายตัวเนาะ ไป